อะไร ไปไหน ฮะ อาการเป็นยังไง
อืม
ฮะ มันเป็นอย่างฮะ อะไร อะไร ฮะ ต้องการอะไรเนี่ย
ไป
ไปไหนโล
ขึ้นมา
ขึ้นไปทำไม โอ้ โอ้น้อยทำงานทำการอยู่ ฮะ
อืม
ขึ้นไปไหน
ขึ้นมานอน
อ๋อคนยังไม่ง่วงเนาะ จะไม่ให้นอนได้ไง
โอ้ยเร็ว
อ๋อ อืมอืมยังไม่ง่วง ยังไม่ง่วงไม่อยากมาบังคับกันนอนไว้ย อะไร
มาปิดหน้าต่างนอนเนี่ย
เอาปิดหน้าต่างแล้วทำไมเขายังไม่ง่วง
อืม
ยังไม่ถึงเวลานอนเลย
ฝนมันตกแล้ว
เอาฝนตกก็ตกไปดิก็เย็น
ก็บอกว่าถ้าฝนตกให้รีบนอน
อ๋อเกี่ยวอะไรกัน นอนเฉยๆใช่ไหมเนี่ย
อืม
เออ แต่เขายังไม่ง่วงเลยตอนก็นอนก่อนเลย
ไม่ง่วงก็ขึ้นมา
อืม นอนก่อนเลยเขายังไม่ง่วงเลยเนี่ย อ๋อ ตัวง่วงตัวก็นอนก่อนดิ เป็นยังไงฮะ อาการมันเป็นยังไง ฮะ บอกมาหน่อยสิ
อยากกิน
กินอะไร อยากกินอะไร
อยากกินไอติม
ไอเดี๋ยวไปซื้อที่ร้านค้าตัว